บอนเขียวราชบำรุง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบอนเขียวรพสตโนนสว่าง
โชว์หลาน
รพสตโนนพงแก้วครับหาตัวแทนด้วยนะครับ
โชว์หลานสาวหลานชายก่อน
สถานีตำรวจภูธร อำเภอนามนครับเชิญครับ วัดโพธิสมพรนี้ก็ จะมีงานอยู่ข้างหน้านะครับวัดโพธิสมพรนี้ มอบให้ พัดลมด้วยนะครับมีพัดลมให้ด้วยท่านผู้ใหญ่จำลองจัดให้ด้วยนะครับสำนักปฏิบัติธรรมก็มีพัดลมให้ด้วยโรงเรียนบอนเขียวราชบำรุง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบอนเขียวก็มีพัดลมให้ด้วยนะครับรพสตโนนผงแก้วตัวแทนด้วยนะครับมีพัดลมให้ แล้วก็รพสตโนนสว่างสถานีตำรวจภูธรอำเภอนามนครับเชิญครับมีพัดลมให้นะครับ มอบให้ไปพร้อมกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเชิญครับ
ได้
เชิญนะครับ ตัวแทนสถานีตำรวจภูธรนามนครับเชิญครับ อ๋อเหรอ ครับ เชิญนะครับ ก็ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกเป็นอนุสรณ์ด้วยนะครับ มีญาติพี่น้องมาร่วมทำบุญ ฌาปนกิจ ก็เป็นการอุทิศส่วนกุศลหาผู้วายชนด้วยขอให้ดวงวิญญาณของผู้วายชนตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถึงสุขก็ขอให้สุขสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุครับ ครับคงเรียบร้อยนะครับ
ครับโอเคครับ โอเคครับ ไปเลยครับ
ครับถ้าเรียบร้อยแล้วจัดพัดลมออกไปด้วยนะครับ จัดพัดลมออกไปด้วยตามที่มอบหมายให้นะครับท่านผู้ใหญ่จำลองครับ ท่านผอ.รพ.สต.ห้วยผมมีผู้ชายบอกครับอสมไปทางไหนวะต้อเลขาท่านผอ.รพ.สต.ครับ
เอาหมดแล้วเหรอ อันนี้
ชุดต่อไปนะครับให้ทางเจ้าภาพ
อ๋ออันนี้
ด้านหน้ายังไม่เสร็จนะครับ ต่อไปเป็นการ มอบจตุปัจจัยบำเพ็ญ กุศลอุทิศส่วนกุศลให้ผู้วายชนครับรุ่นกอน21อำนวยการภาค 4ครับเชิญตัวแทนนะครับ เชิญตัวแทนครับเชิญเลยนะครับกอนรุ่นกอน21อำนวยการภาค 4ครับครับขอบคุณมากครับเชิญครับมอบให้ทางเจ้าภาพนะครับ ต่อไปม.6 รุ่น 2 ผู้อำนวยการรพ.สต.โนนฟองแก้ว ท่านสจกับท่านสสท่านมาเคารพที่หน้าศพนะครับเงินล้านบ้านบอนเขียวหมู่ 5มอบโดยคุณวารุณีชื่นช่อยครับเชิญนะครับสมานเจริญเขตครับเชิญนะครับ คุณสมานเจริญเขตครับขอบคุณมากครับท่านผู้อำนวยการรพ.สต.โนนพงแก้ว
ครับโอเคครับผมอันนี้
โดยท่านผู้ช่วยถนอมเยี่ยมตัวเชิญนะครับ ชุมชนหมู่ 9เงินสงเคราะห์ศพเป็นจำนวนเงิน 26,200 บาทมอบโดยผู้ช่วยรุดแสงเพชร เชิญนะครับ ชุมชนหมู่ 13ครับเป็นจำนวนเงิน 29,600 บาท มอบโดยผู้ช่วยบุญชูโชตินอก ครับรวมเงินสงเคราะห์ศพเงินฌาปนกิจศพหมู่บ้านเป็นจำนวนเงิน 86,000 บาทถ้วนนะครับ
เอาไปเลยบุญเขาไปมอบ
เชิญครับ
เขาไปมอบเพื่อน
คือเป็นเขินเขินแท้ <laughs> เป็นเขินเขิน
ถ่ายกันไปก่อน
ครับหนึ่งสอง โอเคครับ
ครับเป็นได้ช่องเป่าทั้งวัน
ครับชุดต่อไปครับเป็นชุดของผู้นำทั้ง3ชุมชนนะครับ โดยผู้ใหญ่จำลองหนูนินจะเป็นผู้มอบให้ทางเจ้าภาพของผู้วายชนนะครับเชิญครับ
เอารอแล้วพี่ผมจะบอกให้ใจสู้แล้วกัน
นะครับครับหนึ่งสอง โอเคครับ
โอเค ครับ เอารอๆเอา
ครับคงเรียบร้อยนะครับก็ ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกในงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อ สมจิต พลเยี่ยมนะครับ
เบิร์ดแล้วบ่
ครับขอบคุณมากครับ
เบิร์ดแล้วบ่ครบแล้วบ่เบิร์ดแล้วบ่ครับ
ครับ ก็คงหมดนะครับให้ทางเจ้าภาพรออยู่ทาง ด้านหน้าที่ผ้าไตรบางสกุลผ้าบางสกุลนะครับ
มาพี่บัดผู้ใดเมื่อยก็ไปนั่งก็ได้มายืนถวายพี่น้องบัด ผู้ใดเดินผ่านก่อน ยืนถวาย
นะครับ ครับวันนี้ได้รับเกียรติจาก หลานชายของผู้วายชนเดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นผู้ให้ทอดถวาย ไตรเปิดทางขึ้นสู่สวรรค์นะครับ ผู้อำนวยการนิพนธ์พลเยี่ยมครับ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงอุดมถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับอดีตข้าราชการบำนาญกระทรวง ศึกษาธิการครับเชิญครับเป็นหลานชายของผู้วายชนครับขอบคุณมากนะครับ เชิญครับ ผู้ที่เชิญผ้าไตรได้แก่นส.วัชราพรกิ่งคำเชิญนะครับ กราบนิมนต์พระประพันธ์ฐานุตโร เป็นผู้ ชักผ้าบางสกุลและผ้าไตรบางสกุลครับกราบนิมนต์ครับ
คนมันมา FC มาพี่ทั้งเรื่องพี่บาท
FC FC เขาเรียก FC ละ
ครับกราบนิมนต์ครับ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ประนมมือขึ้นนะครับผ้าไตรโบกขึ้นทางสู่สวรรค์นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากอดีตท่านผู้อำนวยการนิพนธ์พลเยี่ยมเป็นหลานชายของผู้วายชนนะครับ เดินทางมาจากอำเภอพลทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปาโทสัพเพสัตตามรันติจะมริสุจะมริสเร ตาเทวหังมริสามินัตถิเมเอตสังสโต
สามเณรหน้าไฟชุดนี้และก็เป็นญาติพี่น้องใกล้ชิดญาติสายเลือดเดียวกัน จนชุดสุดท้ายผมจะได้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านสี่รูปไปพิจารณาผ้า บังสกุลครั้งเดียวจบนะครับเสร็จแล้วกลับลงมา
แถวสี่
อธิษฐานขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อไปสู่สุคติสุข
แถวหนึ่งแถวหนึ่งแถวหนึ่งรู้จักแถวหนึ่งไหม
ครับกราบนิมนต์ที่เดิมนะครับสามเณรหน้าไฟครับ
นั่นแหละ ไปเลยบัด
ชุดต่อไปครับ
เมื่อเจ้าแหละญาติพี่น้อง
คุณคำมูลมองเพชร คุณสุนันท์คุณสมบัติเผ่าเครื่อง ร้อยตำรวจเอกหญิงสุภาพร
เอาขึ้นมาเลย
นายกิติพงศ์
มาเลยคุณแม่มาเลย
แก้วพัฒน์
มาเลย
คุณสุปานีนาย
บ้างเลยครับมาบ้างว่าต้องถอดหรอก
นะครับ ชุดต่อไปครับ แม่แถวประทีปทรงศักดิ์โชติผาดสมศักดิ์บุตรหนองแสง พ่อพันรัตนาแพงเข็มชรขจรโมด ประดิษฐ์ขจรโมดประคองปทุมชาติบุญชูคูณเพิ่มเรื่องขจรโมดทองดาวคูณเพิ่ม
เอาผ่าแล้วกัน
ทองศรีกวรีนี่เป็นญาติใกล้ชิดนะครับสำราญศรีสมชัย ชุตินันงาดีพนมไพรดนไพร
วางเลยครับวางเลย
ลีจันทร์กมลเขตเชิญนะครับ เชิญครับ
คนอื่นก็สิบ่มา
ว่างแล้วบ่นี่
อธิษฐานขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อไป
ว่างแล้วบ่
ว่าง
สู่สุคติสุขนะครับวางไว้สี่จุดนะครับ กลับมานั่งที่เดิมนะครับสุดจนชุดสุดท้ายผมจะได้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านพิจารณาผ้าครั้งเดียวจบนะครับ
เอาเลยครับแถวแรกเลยผู้ใหญ่สมศักดิ์ แถวแรกเลยครับ
ต่อไปเป็นญาติมาจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ คุณสายันมูลพิลึก คงใช่นะครับถ้าผิดขออภัยด้วยนะ แม่แพงศรี แหลมฉลาด พ่อทองม้วน นาก้นทองถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ แม่มากนะครับพลเยี่ยมแม่บัวศรีวารีรัตน์ แม่นันทา บุตมาใช่ไหมครับผิดขออภัยด้วยนะครับ พ่อสุธรรม พงศิธรรมนะครับนี่ นาก้อนทองอำนาจ หอมสุวรรณอภิชาติ โกมล รองนายกตำบลหลู่เมาครับเชิญครับใช่นะครับ พ่อสว่างนาก้อนทอง พ่อรมรัตน์วารีรัตน์ถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ ที่ของท่านเชิญนะครับญาติพี่น้องเดินทางมาจากอุ่มเมาครับจังหวัดร้อยเอ็ด
บางเทิงเลยครับ
บ้านเก่างิ้วใช่ไหมครับตำบลบัวคำ ก็ร้อยเอ็ดเช่นกันครับโพชัยร้อยเอ็ด พ่อนรงค์ ยะ ผมอ่านไม่บอกเลยยะพลหรือยะพันครับ ถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับท่านเอาปากกาเขียนโอ้พลยะหาพลละหา